ดูดวงชาวราศีเมถุน คบเงินจะรวยเอง คบทองเป็นเศรษฐี อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง คบเงินนะครับ ก็บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่าน มีเงินมีทองก็คบกับเงินนะครับ มีเงินมีทองผสมเลย ท่านสะสมเงินนะครับ ท่านสะสมความรวย ท่านสะสมความประสบความสำเร็จ ท่านมีความตั้งมั่นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่คือโชคชะตาของการคบเงินของท่าน โชคชะตาของท่านบ้าระห่ำ มุ่งตรงมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับ บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม คุณเป็นคนที่มีความแช่มชื่นราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดีเกิดขึ้นในโชคชะตาของคุณแล้ว คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จโดยง่าย คุณคบเงินเพื่อจะสร้างสมบารมี สร้างคุณงามความดีในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เงินทองที่เข้ามาในโชคชะตา คุณกำลังเลือกจัดแจงตามแบบแผน กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา แต่ตอนนี้เป็นช่วงชะตาแห่งการ กล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาซ้ายที่มุ่งมั่นขวาที่เอาจริงเอาจัง ท่านกำลังเลือก คบเงินจะรวย เพราะว่าความตั้งมั่นของท่าน แต่คบทองคือสิ่งอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่ท่านท่านวาดฝันถึงอนาคตจนเป็นมหาเศรษฐีนะครับ สิบล้านร้อยล้านก็ได้นะครับ ท่านกำลังวางแผนยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านคบเงินท่านแค่แค่รวยครับ แต่คบทองท่านกำลังวางแผน และสิ่งใดที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ท่านจะได้เลือกครับ ท่านจะได้เลือกว่าคุณจะเลือกเงินหรือเลือกทอง เราไม่ได้เปรียบถึงเงินทองนะครับ เราเปรียบถึงโอกาสถึงโชคชะตาของดวงชะตาของท่าน ว่าท่านจะได้เลือกเงินหรือทองดีนะครับ เงินทองบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่นะครับ เลือกเงินก็คือมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดก็คือร่ำรวย แต่เลือกทองไม่ขอมีเงินนะครับ มันก็จะลำบากนะครับ ทองเอาไปซื้อของแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทองเอาไปซื้อของแลกเปลี่ยนไม่ได้ แต่ต้องเอาไปขายก่อน แต่ถ้าท่านเลือกทองแล้วท่านจะเป็นมหาเศรษฐี เพราะว่าเงินนั้นมันจะไม่ลดไปเลย คุณค่ามันจะไม่ลดไปเลยนะครับผมจะมีแต่ขึ้น จะมีแต่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคบุญกุศลวาสนาในหัวจับแต่เงิน ในมือจับแต่เงิน ในเท้าเหยียบแต่เงิน เอายังไงกันแน่ การปรับปรุงแก้ไขในนะครับในจิตของท่านนะครับรู้สึกว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งดวงใหญ่มีอำนาจยิ่งใหญ่ นะเป็นผู้นำ มีจิตใจห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังท่านจะได้พบกับใครบางคนจนทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย แสงอาทิตย์ส่องแสงมาสู่ตัวท่าน นะครับท่านจะได้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนทำให้คุณนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านชีวิตนี้ถึงเวลาบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาเข้ามาจะเต็ม นะครับดวงบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มแล้วโชคชะตาจะต้องทำเยี่ยงไร นะครับการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องราวต่างๆ นะครับคุณควรที่จะต้องไต่ตองให้รอบคอบคุณควรที่จะต้องคิดพินิจแก้ไขกับเรื่องราวต่างๆนะครับเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับการแบ่งปันนะครับผมกับปัญหาต่างๆนะครับผมการที่คิดว่าเงินทองถึงเวลาแล้วนะครับการที่ท่านจะได้เงินทองเข้ามาก้อนใหญ่ ถึงเวลาปลูกให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้น เงินทองเปรียบเหมือนดังทุ่งนาทุ่งข้าว ครับด้านหลังเป็นต้นไม้อิงความยิ่งใหญ่นะครับบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผม ดวงชะตาตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มดวงชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมานะครับประสบความสำเร็จขึ้นมาทันทีทันใด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งนะครับประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งทำอะไรเกินตัวเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆอย่าพึ่งนะครับใจร้อนหรือว่าลดถอยบั่นทอน นะครับใครจะมาทำอะไรท่านณเวลานี้เป็นช่วงที่อันตรายเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านได้เลือกทองไปแล้วทองคือการลงทุนอย่างมั่นคงธุรกิจการงานไม่ใช่แปลวันวันนี้จะต้องประสบความสำเร็จนะครับแต่ใครจะมาคอยฉวยโอกาสซื้อธุรกิจของท่านก็ได้ นะครับธุรกิจการงานของท่านเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มแล้วจะมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ นะครับแต่ความวุ่นวายก็เข้ามานะครับปีนี้ถือว่าท่านเลือกให้ถูกทางแล้วกัน นะครับการริเริ่มการประดิษฐ์ประดอยนะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับผมเพราะฉะนั้นปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับจะสมหวังขึ้นมาทันทีทันใด นะครับโชคชะตาของท่านเป็นเยี่ยงไรนะครับเกิดความเร่าร้อน ร้อนแรงเป็นอย่างมากนะความเร่าร้อนในครั้งนี้จะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด นะครับกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา แล้วดวงของคุณจะสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับผมพลิกจากร้ายจะกลายเป็นดีนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายมีสิ่งต่างๆย้อนกลับไปหาศัตรูหมู่มาร จนทำให้ศัตรูหมู่มารพังพินาศ นะครับพังพินาศควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน นะครับโชคชะตาตกตำแหน่งนะครับแสงสว่างส่องมาสู่ตัวท่านแล้ว ครับแสงสว่างส่องมาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมข่าวดีบังเกิดปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและก็ไม่มีสิทธิ์เลือกมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าท้อถอยอย่ากลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตาของคุณนะครับคุณควรที่จะต้องเงียบกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ควรพูดมาก นะครับผมจะทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่นะครับผมควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ครับดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในองค์กรของท่านก็ได้นะนะครับแต่ยังไงคุณจะต้องเป็นสายหมู่นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีนี้กราบไหว้องค์เทพนะครับสายยานองค์เทพต่างๆจะช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับทำให้ดวงเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคนะครับโชคดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาและท่านจะมีโชคลาภในปีนี้ นะปีนี้จะมีโชคลาภการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีใครบางคนนำพาโชคลาภแต่ว่าไม่ใช่โชคใหญ่นะ นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านเลือกเอาเองครับจะคบเงินหรือคบทองนะครับคบเงินก็มีเงินโชคเล็กครับแต่โชคใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาก็ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านเปิด นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชค นะครับสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วนะครับผมพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี นะครับผมดวงชะตามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ นะครับ นะครับข่าวดีบังเกิดจะได้รับข่าวดีนะครับข่าววิวาข่าวมงคลข่าว ข่าวที่ทำให้ท่านมีความสุขนั่นเอง ท่านจะได้รับข่าวที่มีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำโชคชะตาให้แก่ท่าน นะครับ มีความสุขแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างและท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สวัสดีครับ